สบายดีพี่น้อง กับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เข้ามาชมช่องต้นกล้านาแซง มื้อนี้ก็ เป็นมื้อสุดท้ายของการตัดข้าว <laughs> เพราะว่าตัดมาหลายมื้อแล้ว <laughs> กำลังแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันแล้วคักบ่ได้มันมีหญ้าก็บ่ได้ตัด ให้ได้มีหญ้าหลายมันตัดบ่ได้มันตัดยาก ก็เลย ปะไว้ เกี่ยวเอง ปะไว้ให้เกี่ยว เอาเกี่ยวเล็มเอา ผู้ ตั้งแต่เทิงพู้นเลยลงมา ตัดเรียบร้อยเนาะ จ้างคนตัด ยังไปมัดบัดนี้ถ่ายเขาแห้งแล้วก็มัด เมื่อกี้บ่าวต้นกล้าก็ไปเอาข้าวขึ้นแต่น้ำทั้งน่ะ ทั้งนั้นข้าวจมน้ำ บ่าวต้นกล้าเอาขึ้นมาทันหมดแต่วานนี่ เอาข้าวเอาเอาข้าวเอาข้าว <laughs> บอกกับมาถึง เอาข้าวขึ้นเอาข้าวขึ้นแต่น้ำบ่เบิดวานนี่นะ บัดนี้ก็เลย ไปเอาขึ้นอีก ตัวที่เอาขึ้นแล้วมันบ่บ่ทันแห้งเด้ ตัวที่เอาขึ้นแล้วมันก็ยังบ่ทันแห้งคัก มันยังเปียกอยู่เฮาก็ปีนอีกมื้อนี้ก็ เฮาก็ไปปีนใหม่ ปีนทั้งมันเปียกขึ้นเทิงเอาทั้งแห้งลงลุ่ม ไปลำอีก คันซั้นมันก็บ่แห้ง เปียกเน่า เด้ไร่นี่ก็ยังบ่ทันอัน นี่ไร่นี่ นี่เด้ ไร่ตัวที่อัน บ่ทันตัดมันตัดบ่ได้มันหญ้าหลายเบิ่งไร่นี้มีแต่หญ้านี่ ไร่นี้มีแต่หญ้า กับไร่นั่น ไร่น้อย แล้วก็ไร่อยู่เทิงสุด ไร่อยู่เทิงสุดน่ะมีแต่หญ้าคือกัน หญ้าขึ้นหลาย บ่ได้ตัดเกี่ยวเอา ไร่น้อยเกี่ยวคราวเดียวก็แล้ว บ่พอสามนาทีตัวนี้ นี่บ่หลาย แล้วก็เกี่ยวอีกไร่นี้ก็ เช้าหนึ่ง เกี่ยวสองคนก็สิช้าอยู่ มันมีแต่หญ้าอันเกี่ยวไวบ่ได้คอยเล็มเอาคอยเลือกเอา <laughs> ลำบากขนาดเลยข้าวมีหญ้านี่ น้าสาวเรามาเกี่ยวข้าวกับน้ำฝน เราหาเล็มข้าวที่ตัวมันมีหญ้า ยังบ่หลายปานใด
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวนำกันเด้อ ยามแรงแรง
ยามค่ำๆยามแลงๆค่ำๆ
โอ้ บ่ได้ตัดเอาตัวนี้มีหญ้า
หญ้าหลายตัวนี้ตัดบ่ได้ <laughs> เบิ่งมีแต่หญ้า ผู้สาวเสื้อแดง
แดดกำลังสิตกดินนี่นี่ พยานแมงบง
นี่ตัวนี้แห้งมีแต่หญ้า
มีแมงบงนั่นเลย
มันนี่อากาศดีพี่น้องฝนบ่ตก แต่เก่าฝนตก
แดดเลยมึง
มันนี่แดดคักอะไรปุ้ยบรรยากาศคันได้แบบนี้คู่มือนะโอ้ยคือสิคัก
ฮ้อนก็ดอก ดำ
ข้าวคือสิแห้งไว ข้าวแห้งไว สิได้มัดไว้ ก็สิบ่ลำบากปานนี้คันมันมีแต่แดดอันนี้ฝนตกโอ้ย ได้ปีนพ้นเขาลำบากแฮง
ใครแต่มันบ่ตกเนาะ
คันแต่บ่ตกต่อเนื่องคันแต่มันหยุด
แต่มันตก
มื้ออื่นขอให้มีฝนเด้อมื้ออื่นขอให้มีแดดแบบนี้ มื้ออื่นสิมัด
มีแห้งน้ำอยู่มีแดดคันถ้าฝนตกเลี่ยนๆน่ะโอ้ย
อืม
เขาเน่า
ข้าวเน่าโลดแล้ว
เขาออกนอ
อืม
ได้ดำหน้าใหม่
ก็สิได้จ้างคนมัดเพราะว่า เวลามันบ่หลาย บ่แม่นว่าบ่าวต้นกล้าบ่มีเวลาดอกบ่าวต้นกล้ามีเวลาอยู่แต่ว่า เทวดาเพิ่นสิมีเวลาให้เราบ่ เพิ่นสิมีเวลาแดดแบบนี้อีกบ่ เพิ่นสิมีเวลาให้เราบ่เวลาให้เรามัด
มันจะนัวหน่อยหน่อยคือไม่ใช่แบบ
อืม <laughs> บ่แม่น
นึกว่าผัก
ย้านย้านเทวดาเพิ่นนั้นบ่มีเวลาให้เรามัด ย้านเพิ่นนั้นปล่อยน้ำลงมา เผาน้ำผ่าน้ำฝน เผาน้ำแดด เฮ็ดให้มันทันแดด คันมีแดดแน่มื้ออื่นนี่ก็สิ เร่งมัดหรือจ้างคนมัด คันบ่จ้างบ่ได้เพราะว่า คันฝนมานี่เปียกเบิดบ่ทันคันมัดเองคอยมัดก็ย้านคันคอยมัดเองมันก็สินั่นแล้ว เผาน้ำผ่าน้ำฝน คันคันมันบ่มีฝนนี่ก็ มัดเองก็ได้อยู่ คอยมัดไปก็ได้ เก็บกระปูมาตำก็เห็นกระปู นี่พี่น้อง เห็นกระปูแล้วเนี่ย ก็ตรงกลางเก็บกระปูมาตำ นี่ตัวหนึ่ง นี่อุ้ย
มันละได้กับปูนะ
ตัวนี้คือขาขาดปะ
แซ่บแล้ว ยามนี่นะ
มาต้นกล้าเก็บกระปูได้สี่ตัวเลย อยู่ทุ่งยางสองตัว ใหญ่สำคัญนี่แหละตัวใหญ่สำคัญมี
ตามเพิ่นไม่เห็น
อืม
พักแล้ว
งมก็ งมหาก็เสือเห็นอีก บ่มี นี่กับผู้โอ้โห มาตำซะน้ำมันส้มแซ่บๆเลยนี่ นี่ กล่องคือบ่โฟกัสวะเด่น กระปู ปาดเล็บมือ <laughs> เล็บมือดำมารีบบ่อยากให้เบิ่ง มีแต่ขี้ตม ขี้ตมขี้ตม
บ่ต้นกล้าก็เฮ็ดเวียกหลายจนบ่มีเวลาพักผ่อน
อืม จนจ้อย
จนจ้อยดำไปแล้วบ่ต้นกล้านั่น
สิโซ่ <laughs> สิป่วย
รับยางยางรับ
รับทั้งอย่าง แทนให้แล่นหนีอยู่ เมื่อคืนก็จนดึก
บัดแล้วข่าวนี่ละพักผ่อนเด้อ
จนเก้าโมงสิบโมง แล้วข่าวนี่
แต่เช้าบอกมัน แล้วข่าวอะไรพักผ่อนเด้อบาดนี่
อืม
จะน้อยสิลงได้สิโทย้อน
แล้วเขาก็สิได้ข้าวน้ำเกลือ
พักผ่อนแน่บัดนี้
แม่นแล้วเขาก็สิได้พักผ่อนแล้วเขาก็บ่ได้พักผ่อนดอก แล้วเขาก็เอาลูกต่ออีกบ่ได้หลับได้นอน แล้วเขาแห้งกระเต็กบัดนี้ แห้งก็ได้เอาลูกบัดแห้งก็บ่ได้นอนบัดนี้ ลูกหายขึ้นก็ได้ลูก แต่ตอนนี้ก็พาอยู่พาน้ำลูกน้ำเต้า พาเฮ็ดแล้วก็พาแล้วก็พาไปเอาลูก <laughs> ป้าเมียเอาลูกคนเดียว ปาตุนกามาอัน มาอัน
น้องยังน้องไอ้น้องไอคิวบ่
มาเกี่ยวเข่ามามัดเข่า
คือลูกกับน้องไอคิวบ่
น้องไอคิว
น้องไอคิวสิมาอยู่บ่ น้องไอคิวนะ
ยังบ่ฮู้ <laughs>
ท่านว่าน้องไอคิวสิมาแล้วดีใจเด้ ที่ได้เห็นหน้าน้องไอคิว
เพิ่งก็ได้เห็นเธอเดียวนึง เมื่อเช้าเราก็ได้เห็นเธอเดียว
<laughs> เห็นแต่เดียวว่าแถมยังยังแนวน้อยนะมัน
เอ๋อ เขาก็เห็นตอนอยู่โรงพยาบาล
หน้ายังบ่มากปานใดหั้นนะ
เห็นตั้งแต่อยู่ห้องหมอ
อืม
บ่ได้เห็นเลย
มี เอฟ ซี ถามมี เอฟ ซี ถามมาต้นกล้ามาว่า น้องน้ำพ้นคือบ่ไปจอบน้องไอคิวแน่คือบ่ไปจอบน้องไอคิวตอนอยู่โรงพยาบาล
ตอนน้ำพ้นไปอยู่แต่ว่า บ่ได้ถ่ายคลิป
ตอนน้องน้ำพ้นไปจอบน้องไอคิวนะบ่ได้ถ่ายคลิป
ไปกับหลานสาวไปแล้ว
อืมน้าสาวก็ไปน้องน้ำพ้นก็ไป
ไปคนบ่ได้ถ่ายเนาะ
ไปเบิดครอบครัวเฮาแหละ แม่ตู้ก็ไปบ่าวน้าสาว ไปเบิด
น้ำอ้อย
น้องน้ำอ้อยบอมแบง ไปเบิดทุกคน ไปจอบน้องไอคิวแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป ตอนนั้นนะ
ไปก็จบเนาะ
อืม
วันนี้
ไปเบิดครอบครัวเลย
เห็นแต่ตอนคุณแล้วนี่ แต่ก็บ่ได้ไปจอบเลยเพราะว่าบ่ว่างเลยอยากเกี่ยวกับ
แม่น ไปเบิดคนไปจอบเบิดคนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปก็เลย พี่น้องเลยบ่เห็น ขอโทษขออภัยเนาะ
ทั้งเบิ่งแล้วเขาเขาน้องไอคิวบ่มาก็สิไปเล่นน้ำน้องไอคิวอยู่
อืม เฮาก็พาเกี่ยวแล้วก็พาแล้วค่ำนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ให้มันแล้วซะให้นี่แล้วก็ขึ้นไปให้นั่นมื้อนี้บ่แล้วดอกไข่ใหญ่นะถ้าน่ะก็ใหญ่เติบได้เบิ่งในกล่องคือบ่ใหญ่แต่ว่าเบิ่งตัวจริงนี่ใหญ่เติบอยู่เกี่ยวเช้าหนึ่งก็แล้วอยู่ดอกแต่เช้าหาหาสวยบ่ฮอดเพลดอก
มื้ออื่นมื้ออื่นน่ะบ่ได้ไปไสน่ะสิออกมาแต่เช้าอยู่มื้ออื่นน่ะมาเกี่ยวมันแล้วซะ
ยังให้นี่แล้วก็ให้ถึงแล้วก็แล้วบัดนี้ยังบ่หลายมันก็สิช้าอยู่เพราะว่าเขามันมีหญ้ามันได้เลือกหญ้าเด้มันบ่ได้ตั้งต่อเกี่ยวเกี่ยวไปนำเลือกไปนำเออแล้วก็ยังให้นี่ให้ในก้นพายนี่อันให้ในก้นพายน่ะมันอัน <laughs> เขาล่มมันงามมันเด้มันงามจนล่มเขางามแฮง
เออยังบอกให้น่ะก็
อืมยังเด้ยังยังตัวตัวมันล่มแล้ว
ลูกเนาะ ลูก ให้น่ะเนาะ
ฮะ
นั่นนั่นนั่น
ยังตัวมันล่มยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่มันล่มมันงามมันหมากหนาเด้หมากมันดก
อืม
อืม
แม่มื้ออื่นเฮามาเกี่ยวเด้อมื้ออื่นเฮาน่ะมาเกี่ยวมื้ออื่นให้เขาเจ้ามา
บ่ต้องกากสิไปมัดเขาไปคนเขาเด้อพี่น้อง
เฮาก็มาเกี่ยว
แต่นี่หาคำก็สิได้อยู่ดอกสองรถทั้งคนทั้งมัดก็สิไปมัดเขาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องต้นกล้านาแซงนี่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจบ่ต้นกล้าแน่คันบ่มี เอฟ ซี มามาดันบ่ต้นกล้าขึ้น <laughs> มีคนเบิ่งบ่ต้นกล้าก็สิบ่มาฮอดปานนี้ซั้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้บ่ต้นกล้าไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์รับชมช่องต้นกล้านาแซงนี่พี่น้องสบายดี
สบายดี